สวัสดีครับ สวัสดีวันที่สิบกรกฎาคมนะครับ หกสามครับ วันนี้ผมมาอัปเดต ทุเรียนต้นใหญ่ที่ผมเสียบค้างไว้และที่ผมตัดทำคลิปไว้วันนั้น หนึ่งเดือนแล้วครับ หนึ่งเดือนแล้ว แตกได้ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ หนึ่งเดือนหลังจากตัดต้นนะครับ ผมจะเว้นตานี้ไว้ แล้วก็ตานี้นะครับ เว้นไว้ให้มันเป็น ลำต้นแล้วก็เอาเอามาทาบ กับตาที่ผมเสียบไว้ เพราะว่าทุเรียนต้นใหญ่นะครับ มันจะหุ้มไม่มิด พอหุ้มไม่มิด เวลาลมพัดมันจะฉีกได้ง่ายๆนะครับ ดังนั้นเราก็ เว้นตาไว้เอามาทาบเป็นต้นเดียวกัน เว้นไว้ สามตานะครับ ทำเป็นสามขา เวลาลมพัดมันก็จะไม่ฉีกนะครับ นะครับ หนึ่งเดือนนะครับ หนึ่งเดือนแตกได้แค่นี้ แต่ต่อไปหลังจากนี้มันก็จะแตกเร็วไปเร็วนะครับ ทีนี้ ช่วงเดือนแรกมันจะแตกช้าสักหน่อยนะครับ ครับเราจะเว้นตาพวกนี้ไว้ นะครับผมจะพาไปอัปเดตทุเรียนที่ผมเสียบค้างไว้ที่ผมตัดต้นทำคลิปไว้นะครับ ว่ามันจะเดินไป แบบไหนแล้ว นี่ครับ สูงท่วมหัวเลยนะครับ ที่ผม ตัดต้นทำคลิปไว้นะครับ ห้าเดือนเลยครับหลังจาก ตัดต้น ห้าเดือนแล้ว ห้าเดือนแล้วสูงท่วมหัวแล้วนะครับ แต่ถ้านับจากเสียบข้างก็หกเดือนครับ เพราะผมเสียบหนึ่งเดือน แล้วจึง ตัดต้นนะครับ นะครับ แตกยอดดีมากๆครับ ผมใส่ปุ๋ยเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ แตกยอดเดินยอดดีมากๆครับ ครับ แตกยอดอ้วน ผมใส่ปุ๋ยไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน เป็นปุ๋ยอินทรีย์ อินทรีย์เคมีนะครับ ห้าเดือนหลังจากตัดต้น หกเดือนหลังจากเสียบข้างนะครับ เดินเร็วมากครับ นะครับ ทุเรียนที่ผมปลูกแบบเพาะเมล็ดแล้วก็เสียบข้างไว้นะครับ ใส่ปุ๋ยแล้ว แตกยอด เดินยอดดีมากๆนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์อินทรีย์เคมีนะครับ ทุเรียนเสียบข้าง ปลูกแบบเพาะเมล็ด ปลูกหนึ่งปี แล้วก็เสียบข้าง เพาะเมล็ด ใส่ถุงสี่เดือน เพาะสี่เดือนแล้วก็ปลูกลงหลุมได้ครับ ปลูกแล้วบำรุงรักษาสักหนึ่งปี แล้วค่อยมาเสียบข้างนะครับ เสียบแล้วมันจะ โตเร็วเดินเร็วนะครับ นะครับ ห้าเดือนนะครับหลังจากตัดต้นห้าเดือน หลังจากเสียบข้างหกเดือนนะครับ ปลูกหนึ่งปีนะครับ เท่าเท่ากับว่าทุเรียนนี้สิบแปดเดือนครับ สิบแปดเดือน สิบแปดเดือนนะครับหลังจาก ปลูก มาถึงวันนี้สิบแปดเดือน ผมมาอัปเดต ให้เพื่อนๆที่ติดตามดูเรื่อยๆนะครับ ว่าการเจริญเติบโต ไปแบบไหน ต้นนี้ต้นเสียบยอดนะครับผมซื้อมาซ่อม เสียบยอด ต้นนี้ก็ต้นซ่อมครับ ผมเสียบข้างแล้ว เสริมรากแล้วก็เสียบข้าง ผมมีอะไรจะแนะนำนะครับ การเสริมรากนะครับเสริมรากเราต้องเว้นกิ่งไว้อย่างนี้สักกิ่งนะครับ เราอย่าตัดให้หมด เพราะ มันจะทำให้ลำต้น โตไปพร้อมๆกันครับ แต่ถ้าเราตัดออกลำต้นมันจะโตช้านะครับแต่ถ้าเราเว้นกิ่งไว้ มันก็จะโตเร็วโตไปพร้อมๆกันครับเห็นไหมครับ เรา เราต้องเว้นกิ่งไว้นะครับ กิ่งต้นที่เรา เอามาทำรากเสริมนะครับของผม นะครับ ครับผมพาไปดู ทุเรียนที่ผม เสียบข้างซ่อมไว้วันนั้นนะครับ ผม ตัดต้นแล้วครับ ต้นนี้ต้นเพาะเมล็ด ผมเอามาซ่อมไว้ แตกยอดดีเหมือนกันครับใส่ปุ๋ยลงไปแล้วแตกยอดดีเหมือนกัน เนี่ยครับ ทุเรียนเสียบข้าง พอเราเสียบไปแล้ว มันไม่ช้าเลยไหมใช่ไหมครับ มันจะโตเร็วนะครับ รู้สึกว่าต้นนี้มันจะออก กิ่งไปด้านเดียวกันนะครับ ต้องตัดต้องตัดทิ้งสักกิ่ง ต้องตัดสักกิ่งนะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะจะโตช้านะครับ นะครับ ยอดมันจะโตช้านะครับเราต้องตัดทิ้งถ้ามัน แตกไปทางเดียวกัน นะครับไปดูต้นที่ผมเสียบข้างซ่อมทำคลิปไว้นะครับ นะครับ ผมตัดต้นแล้ว แตกแล้วตัดต้นแล้ว ต้นนี้ที่ผม เสียบ ทำคลิปนะครับที่ผมบอกว่าผมเสียบแล้ว วันที่สามแล้วครับนี่ครับ ติดแล้ววันนี้ติดแล้วแตกแล้วตัดแล้ว ครับขอบคุณนะครับวันนี้ ไม่มีอะไรมากมายครับพาเพื่อนๆมาอัปเดตดูทุเรียน ที่ผม ปลูกแบบเพาะเมล็ดแล้วก็เสียบข้างไว้นะครับ ครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับขอบคุณนะครับ